นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะเตชนะปารมิสันติมัจจุทายังสุสุตรัน ติณ บัดนี้ขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิมลอรรถวาทีเจ้าอาวาสวัดไผ่เลี้ยงขอโอกาสแสดงพระธรรมเทศนาฉลองศรัทธาประสาทะของญาติโยมพุทธเมธีผู้ใจดีทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันธรรมสวนะ แรมแปดค่ำเดือนแปดก็เป็นกิจวัตรประจำของญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่สมาทานองค์แห่งสิกขาบทแปดประการ หรืออุโบสถศีลและก็เป็นการมาร่วมกัน อนุโมทนาทอดพระป่าฉลองปริญญาธรรมซึ่งใน ปีนี้วัดไผ่เลี้ยงสอบได้หนึ่งรูปคือในเขตหนองแขมสอบได้หนึ่งรูปในนามตัวแทนเขตเวลาพูดถึงบาลีพูดถึงการศึกษาของคณะสงฆ์เนี่ยญาติโยมไม่เคยได้เรียนก็คงยังไม่เข้าใจวันนี้อาตมาก็ถือโอกาสนี้ พูดถึงเรื่องของการศึกษาของคณะสงฆ์ในเบื้องต้นการศึกษาของคณะสงฆ์เนี่ยมีสองรูปแบบ มีสองอย่างการศึกษาที่หนึ่งเรียกว่าการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมการศึกษาประเภทที่สองการศึกษา พระปริยัติธรรมแผนกบาลีแผนกธรรมกับแผนกบาลีสองอย่างแผนกธรรมในยังไงแผนกธรรมก็จะมีนักธรรมชั้นตรีนักธรรมชั้นโทและนักธรรมชั้นเอกญาติโยมบางคนก็มีโอกาสเรียนนะก็การศึกษาในสามปีคนที่จบนักธรรมเอกเนี่ยเทียบเท่ากับจบป หก เทียบให้ด้วยนะโยมนะ ใครที่มีเด็กอยากให้เด็กเข้ามาบวชเนี่ยก็มาเรียนนักธรรมจบนักธรรม ชั้นเอกสามปีเทียบเท่ากับป หก และบวชเป็นพระเป็นเณรเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งก็คือว่า โอกาสที่จะเกะกะเกเรเนี่ยมีน้อยจะไปเที่ยวเตรที่ไหนจะไปเล่นกงเล่นเกมอะไรกับใครเนี่ยก็คงจะมีจำกัดเพราะนั้นเป็นพระเป็นเณรเนี่ยเวลาศึกษา พระปริยัติธรรมแผนกธรรมเนี่ยแค่สามปีนะ นักธรรมตรีนักธรรมโทกับนักธรรมเอกเนี่ยถ้าเก่งสอบได้สามปีซ้อนเนี่ยก็จะจบเท่ากับจบป หก เลยและเทียบเท่ากับนี่เป็นกระทรวงนะกระทรวงเทียบเท่าเพราะนั้นคนที่มีลูกชายนะถ้าหากว่าอยากบวชก็บวชแล้วก็เรียนนักธรรมได้ป หก เลยและเมื่อเรียนสูงขึ้นไปอีกเนี่ย ก็จะเป็นแผนกบาลีแล้วถ้าจบนักธรรมชั้นเอกแล้ว เรียกว่า